โอ้โห รอด สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อสบายดี เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยและต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่สาวผู้ไทย วันนี้มาพบกับน้องทีคือเก้า ใกล้สีฮอดวันคริสต์มาสใกล้สีฮอด เข้าด่านแล้วพี่น้องน้องทีก็เลย มาหากินคือเก้ามาหาโคหอยมาหาคุดเขต ได้หอยเอ่อหาโคหอยกับกี้กับ คุดเขตเนาะพี่น้องเขตก็ได้น้อยเนาะพอแกงพอดีไปแกงโฮมกับหอยกับกี้ มากับเขาเอ้ยเนาะ ประมาณสี่คน พี่น้องหาตามหาโคตามโหตามห้อง ไปไปเบิ่งกันเลยเด้อ เข้าไปก่อนแล้วจ้า เออเออรอดตลอด
มันเริ่มมันด้วย มันก็มีแล้วโตโง่ไปได้หนึ่งงานมันตัวนี้ โอ้โห จะเห็นมันตัวน้อย อ๋อ มันก็เริ่มมีแต่ลำโอ้
เอ้ยเอาหอย อืมถูกใจหนู เดี๋ยวเดี๋ยวเราสิ
ผู้ใดชายว่าเล่าซื้อ
ฮะ
ผู้ใดชายว่าเล่า
อืม
เฮ้ย
โอ้ยนี่
จำนี้มันจะโต๊ะกันเนาะบันเนาะ
นี่จะน้ำ น้ำ
อืม ไปไป
เออลงรถนะไป
ไม่มีสิ ลูกหนึ่งห้า เป็นไม่ย่อ
โอ้
อืม
เดี๋ยว
นี่ ห้า ห่าน
เออเอาแต่โอเคเอาหอบเลย เลยแล้วก็หอยกับกี อะไรไม่รู้
เริ่มไปเป็นซีรีส์หอยตะปู
ถ้าได้จมหา
แข็งแข็ง
ห้ามตะขางที่เนาะ โกกะตะเตาะมาเข้าทางแล้วเห็นรถ มันจะเข้ามาเยอะ อืมแล้วจะทำที่
มาแล้ว
หามาบานดิ ที่ลงมาแล้วมันมันแรงเนาะ
โอ้โหทาง
โอ้เขาจะอยู่ให้เสีย
ตัดภาพมาที่ ตัดภาพมันขึ้นขึ้นมาตะโหย
คือ
เสียเอ้าโคหอยกับกี้พอแล้วเนาะ ไปหาคุดเฮิบ คุดเฮิบคุดเฮิบ ขุดเขตตามเฮิบ ตามห้อยงูเลย
อ๋อซักที่กับมือ หน่อไม้กับมือ
<laughs> เมื่อครบมาได้มาเมื่อเดียวให้คุ้มเนาะ ไปหาขุดเขตตามห้อยงูเหลือมกันเลยห้อยงูเหลือม ซื้อมัน แต่ก้าวไปก็พี่น้อง เออ เป็นเวลา บ่ายสามแล้ว สิค่ำแล้วสิฮอดห้าโมง มาตั้งแต่แปดโมงหมดมื้อ ยังบ่ได้กินข้าวเลย บ่ได้กินข้าวหมดมื้อ อันนี้ก็คือ ถุงหอยกับกี้ไปโคเอาตามนะพี่น้อง ซ้ำนี่กะพอแหละเอามาเก่ง ตึงได้พี่น้องโคเอา หอยกับกี้ยามมัน มันมีแต่โตเยอะๆหลังจาก พอหอยกับกี้แล้วเราก็สิ มาขุด เขต มาขุดเขตเนาะ ตอนนี้ก็อยู่อยู่ดงคอยพี่น้อง บรรยากาศอยู่ดง อากาศเป็นหนาวๆ ลอดโหเรามาจับอีกคือเก่า เออเจ็บตีน ตอนนี้ก็ได้เวลาเมื่อแล้วพี่น้องเด้อ ได้ถุงหอย กับทางหลังกับแบะ เกิบเนาะ เกิบขาดกิ่งเนาะ คุบเขตหลายเกือบจนขาดบ่มีเกิบเซอร์แล้วบัดถือตีนเปล่าเมื่อบัด เดี๋ยวที่ได้เบิ่งกันเตรียมตัวเมื่อกันเลย เมื่อเมื่อเมื่อสี่โมงห้าโมง
ทงหอยเพื่อน
เอ้าถุงหอยพี่เอาเขาเนาะแล้วก็ ถุงหอยเขานี่
อืม
น่ะเฮ้ยมันไม่ย่างเลยน่ะนี่นี่
ไร้คู่เขตเลยพี่น้อง เทียบเลย อันเกือบจนหาด
โอ้ยขออีกแม่โอ้ยจะไปช่วยพกช่วยทอง
นี่เลยอันนี้หาดแล้ว เจอเกือบมาอีกแล้วพู หายสิ อ๋อน้ำเลิกเนาะ ต้องไปคุดทางไหนได้เป็น
เขียดนะครับเขียดนะครับ
ขออนุญาตจ้า
หอย
เกือบขาดแล้วเกือบขาดแล้วเดินเท้าเปล่ามือ
นี่ไม่